เรื่องลับมาก
No censor.
เอาละค่ะเรามาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ได้ช่วงที่สองได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่าท่านอัศวินอาจจะอายุมากกว่าคนอื่นๆที่สมัครหลายคนก็มองว่าเอ๊ะท่านอายุมากขนาดนี้พักผ่อนได้แล้วหรือยังหรือว่าถ้าเกิดมาเป็นอีกรอบหนึ่งเนี่ยท่านจะทันสมัยไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่าทีมของท่านอัศวินนั้นเนี่ย จะมีความทันสมัยได้อย่างไรมีคนรุ่นใหม่มาทำงานกับท่านหรือเปล่านะครับ ตกลงท่านมีคนใหม่ไหมคะ
คือคือกลับเรียนอาจารย์ว่าผมเนี่ยถึงแม้จะอายุมากเนี่ยแต่ความคิดของผมไม่ ไม่มากไปตามอายุ แต่ว่ายังยังสมองยังใช้ได้อยู่นะผมก็ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยนะครับ
เขาเรียกว่าแก่แต่ไม่เก่าว่างั้นไหม
ครับครับแต่ว่า ผมผม บางครั้งเนี่ยผมผมต้องการจะจูนคนรุ่นผมเนี่ยก็คือผู้ที่มีประสบการณ์สูงกับเด็กรุ่นใหม่ซึ่งจบใหม่ๆเนี่ยเขามีความคิดที่ก้าวไกลเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะผมก็ขยับลงมาหน่อยเขาก็เติมขึ้นไปหน่อยเพื่อจะหาจุดร่วมให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เอาคนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวเนี่ยมาร่วมกันคิดมาร่วมกันทำแล้วผมตั้งใจไว้เลยนะว่า ผมจะนอกจากเขามาช่วยคิดแล้วเนี่ยผมจะเอามาเป็นผู้ร่วมบริหารกรุงเทพมหานครด้วยเพราะผมอิสระไงผมสามารถตัดสินใจได้ผมไม่ต้องไปถามพรรคว่า
แปลว่ามีคนรุ่นใหม่ที่จะมาช่วยเป็นผู้บริหารด้วย
ครับ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่ด้วยคนพิการด้วยคือเขาจะเรียกตัวเองว่าคนลุยเมืองเรามีเยอะมากนะคนลุยเมือง
อ่า นั่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
หนูแนะนำตัวเองเลยค่ะแล้วทำไมถึงเรียกตัวเองว่าคนลุยเมืองคะ
ได้ค่ะ หนูชื่อปุญญวีประดิษฐ์พงศ์ค่ะ เรียกว่าเฟย์ก็ได้ เฟย์เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของคนลุยเมืองค่ะ
ค่ะ หนูเป็นมายังไงคะทำไมถึงเรียกตัวเองว่าคนลุยเมืองคะ
หนูเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เมื่อพบเจอปัญหาแล้วเราอยากที่จะผลักดันแล้วก็พัฒนากรุงเทพค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามองว่ากรุงเทพแบบเป็นพื้นที่ของทุกคนค่ะ ทีเนี้ยหนูได้มีโอกาสร้องเรียนปัญหาไปทางอัศวินคลายทุกข์ค่ะ แล้วก็ท่านอัศวินเนี่ยเห็นถึงปัญหาของหนูเป็นเรื่องการใช้พื้นที่สีเขียวหรือว่าการใช้พื้นที่สวนสาธารณะเนี่ยค่ะ ก็เลยส่งพี่เอิร์ธอะค่ะ เข้ามาช่วยดูปัญหา อย่างหนูเนี่ยหนูได้เอ่อขอพื้นที่ในการเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ
อืม
ซึ่งพี่เอิร์ธเนี่ยก็เห็นว่ามันสำคัญแล้วก็เลยมอบพื้นที่ให้อย่างเช่นที่สวนรถไฟแล้วก็ที่บริเวณพระรามสองก็มีค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยหนูก็อายุน้อยอะนะคะแล้วก็มีคนหลายๆทีมและหลายทีมก็อายุจะใกล้เคียงกันหนูทำไมหนูถึงเลือกที่จะมาช่วยทีมของคุณอัศวินคะ
ต้องบอกว่าเพราะหนูประสบปัญหามาก่อนค่ะ จากหนูเป็นคนที่ร้องเรียนมาก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราได้เห็นว่าท่านอัศวินเนี่ยเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ปัญหาที่หนูเจอ จนลงมาแก้ไขและทำให้ได้จริงค่ะ พี่เอิร์ธแก้ปัญหาเรื่องสนามสเก็ตบอร์ดให้หนูที่สวนรถไฟเนี่ยภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนค่ะ
หนูพูดถึงเอิร์ธที่เป็นลูกชายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แปลว่าเลือกคุณอัศวินนี้ได้สองเหรอคะคือได้คุณอัศวินแล้วก็ได้ลูกชายในการทำงานด้วยอย่างนั้นเหรอครับอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่เอิร์ธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมของคนลุยเมืองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาบอกถึงปัญหาและมาหา
ค่ะ
solution ในการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
หนูคิดว่าในการที่หนูเข้ามาอยู่ในทีมของคุณอัศวินในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยหนูจะมีโอกาสทำอะไรได้บ้างตามลักษณะนิสัยของคุณอัศวิน
ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างค่ะ จากที่หนูเคยได้เข้าไปมีโอกาสมีส่วนร่วมด้วยหนูเสนอเรื่องพื้นที่สีเขียว แต่ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวที่เป็นเวทีให้สำหรับทุกคนค่ะ อย่างเช่นการที่หนูคิดว่าทุกคนอ่ะมีความสามารถในการแสดงออก แต่ไม่มีพื้นที่ในการโชว์ของค่ะ หนูก็เลยเสนอว่าถ้าสวนสวนสาธารณะสามารถเป็นเวทีให้ได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าสมมติหนูอยากร้องเพลงเปิดหมวก หนูก็ไม่ต้องไปเสียเงินเช่าคอนเสิร์ต แต่ว่าจะเช่าฮอลแต่ว่าหนูก็ใช้วิธีการนี้แทนก็คือมาทำที่สวนค่ะ แล้วก็ขออนุญาตสวนแทน ถ้าเราจัดสรรพื้นที่แบบนี้คนก็จะมีพื้นที่ในการแสดงออกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาละค่ะทีนี้กลับมาที่คุณอัศวินนะคะ หลายคนถามว่าทำไมคุณอัศวินจึงลงอิสระไม่สังกัดพรรค
คือต้องกราบเรียนอาจารย์อย่างนี้ผมต้องการเป็นตัวตนของตัวเองผม พูดกันให้ชัดๆเลยนะครับถ้าใครบอกว่าผม มีพรรคการเมืองหนุนหลังเนี่ยผมไม่มีพรรคอะแต่ผมมีแต่พวกอะผมมีแต่พวกพรรคพวกหนุนหลังเนี่ยอาจจะเรียกพรรคก็อาจจะได้แต่พรรคพวกหนุนหลังก็คือกลุ่มรักกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมีพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลหนุนอยู่หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะเพราะผมก็ส่งคนลง สมาชิกสภาสกเนี่ยส่งครบหมดเลย
แข่งกับพรรครัฐบาล
แข่งกับพรรคเขาด้วยผมผมยืนยันกับ อาจารย์ก็ก็ต้องเข้าใจผมนะเพราะว่า ผมถ้าตั้งใจทำอะไรผมก็ทำจริงๆแล้วผมต้องการเป็นเอกเทศเป็นอิสระของตัวเองผมไม่ใช่อีแอบนะครับไม่ใช่อีแอบ มาบอกว่าผมไม่มีหนุนหน่อยนะหนุนหน่อยนะแต่อย่าอย่าโชว์นะอย่าโชว์ฉันนะ ไม่อะอัศวินพูดคำไหนก็คือคำนั้น
ท่านยืนยันนะว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้หนุนท่าน
ไม่ได้หนุนนะ เพราะแข่งกันด้วยอ่ะ
อือฮึ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยผมก็ไปกราบเรียนนายบอกท่านครับ ระบอบประชาธิปไตยที่สวยงามเนี่ยต้องให้มีการแข่งขันมันเป็นความชอบธรรมของสังคม
อืม ครับ
ผมก็ไปกราบเรียนหมดเลยว่าต้องแข่งกันนะ
ครับ
เพราะประชาชนให้มีตัวเลือก
มีเรื่องหนึ่งที่สงสัยอยู่ คือเด็กยุคใหม่เนี่ยนะคะไม่ค่อยเข้าใจคำว่าย่านละ นะคะ ย่านราชวัตรย่านศรีย่านย่านนู่นย่านนี่เห็นท่านบอกท่านจะพัฒนาย่าน เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ
คือคือเราจะอยากจะเชื่อมย่านนะครับเพราะว่า กรุงเทพมหานครเนี่ยถ้ามันพูดอะไรแล้วมัน ขาดด้วนขาดด้วนไปก็ไม่ดีอย่างเช่นย่านเยาวราช
อ่า
ย่านเยาวราชเนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดซึ่งเป็นเป็นไชน่าทาวน์คนจีน
โอ้กลางคืนนี่อร่อยมาก
แล้วก็เดินเดินเยี่ยมย่านมาเที่ยวคลององอ่างเชื่อมย่านไปตรงนี้คลององอ่างไปข้ามสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเป็นสวนลอยฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่สะพานพระปกเกล้าถึงบางลำพู
ครับ ไม่ไม่ข้ามไปฝั่งธนด้วยครับอาจารย์ครับ
เออใช่ใช่
ครับก็ข้ามพอข้ามไปปั๊บเอ่อเลี้ยวซ้ายพอข้ามไปฝั่งนั้นก็ก็ไปเที่ยวริมริมริมฝั่งเจ้าพระยาซึ่งเราทำถนนให้ใหม่แล้วเลี้ยวขวาก็ไปสามศาสนาเลยคริสต์ พุทธ เอ่อแล้วก็อิสลามมีมัสยิดมีเจดีย์ตรงโรงเรียนซังตาครูสอะไรพวกนี้ฮะ
ใช่ อืมอืมอืม
คือเราจะเชื่อมให้เป็นหลายๆย่านเชื่อมต่อกันไปหมดเลย
ย่านนั้นมีประวัติศาสตร์นะครับเป็นชุมชนโปรตุเกสนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นท่านกำลังจะไปพัฒนาย่าน
คือเราเตรียมค่ะตอนนี้ทำเขื่อนพนังเขื่อนเนี่ยเดินเดินถึง เลยเลยโบสถ์ซันตาครูซไปถึง วัดอะไรอ่ะวัดตรงปากคลองบางกอกใหญ่อ่ะ
วัดกัลยาณมิตร
แถวกุฎีจีนว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ตรงนั้นนะ ครับ
เอาล่ะมาถึงคำถามตรงนี้ ท่านเองเข้ามาเป็นผู้ว่าโดยที่คสช.ตั้งท่านมา ท่านยืนยันใช่ไหมครับว่าท่านไม่ได้อาศัยบารมีของรัฐบาลในการที่จะมาเป็นผู้ว่าครั้งนี้
คือต้องกราบเรียนอาจารย์ไปถึงท่านผู้ชมเลยนะครับว่า ถามว่า เขาแต่งตั้งผมมาเนี่ยมันมีปัจจัยมีมีเหตุมีผลของเขาเนี่ยผมไม่ได้คนเส้นใหญ่เลยแต่ ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนทำงานผมเป็นนักปฏิบัตินักประสานเนี่ยท่านท่านเห็นผมก็เลยใช้ให้ผมทำงานเกี่ยวกับพระราชพิธีที่สำคัญของประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็ทำไปแล้วก็ผมก็ไม่ได้ใช้บารมี ของรัฐบาลเลยว่าถ้าผมจะใช้บารมีของรัฐบาลเนี่ยช่วยหนุนผมเนี่ย ผมก็ไปลงพลังประชารัฐก็ได้
อืม
ผมผมก็ไปลงเลยเป็นหัวให้พลังประชารัฐแต่ผมบอกว่าผม ผมไม่ได้รังเกียจเขาเขามีบุญคุณกับผมละเอาละแล้วผมถามว่าผมเคารพไหมก็เคารพรักเขาไหมก็ยังรักนะครับรักแต่ว่า
ค่ะ
ผมอยากจะ ให้ความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยอยากให้แข่งกันเยอะๆแข่งกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ การลงอิสระ มันดียังไง
คือ มันจะได้ไม่มีใครมาพูดว่าเรา ให้อัศวินเนี่ยมันมาได้เพราะ ประยุทธ์หนุน
ค่ะ
ประวิตรหนุนมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แต่ผมต้องการว่าผมจะต้องผมมาจากการเลือกตั้ง ดีไหมผมอยากจะมาจากการเลือกตั้งด้วยเพราะว่าคนจะพูดว่ามาจากการแต่งตั้งบางคนก็พูดว่ามาจากการลากตั้งลากงอกแล้วผมเนี่ยอยากจะแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า
อืม
นอกจากผมจะมาจากการแต่งตั้งแล้วผมจะสู้ ระบอบประชาธิปไตยโดยมาจากการเลือกตั้งด้วย
สู้ทั้งทั้งที่โพลออกมาครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยท่านยังไม่ได้นำเลยนะครับ
ก็ไม่เป็นไรอะสักวันหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ต้องนำ
<coughs> อีกสี่สิบกว่าวันเนี่ยนะเชื่อนะครับ
ครับผมเชื่อว่าสังคมจะได้รับรู้ว่า ผมเป็นคนพูดจริงทำจริง
อือ
แล้วก็เป็นนักปฏิบัตินักประสานผมว่ามันไม่มีใครหรอกเคยปฏิบัติได้อย่างผมนะผมผมก็กราบเรียนอาจารย์ตรง
ยืนยันตรงนี้นะครับ
ครับไม่ใช่คุยโม้โอ้อวดหรอกครับ
<laughs> อย่างนี้ เวลาเขาประกวดนางงามเขามักจะถามนางงามว่า คุณคิดยังไงคุณคิดว่าทำไมกรรมการจะต้องเอามงไปใส่ที่หัวคุณก็ขอถามคุณอัศวินคำถามเดียวกันว่า คุณอัศวินคิดยังไงว่าทำไมคนกทมจึงจะต้องเลือกอัศวินเป็นผู้ว่าอีกครั้งหนึ่ง
กราบเรียนอาจารย์ไปถึงคุณผู้ชมนะครับอัศวินเป็นคนจริงพูดจริงทำจริง
ครับ
หนึ่ง ผมเป็นนักปฏิบัติ สองผมเป็นนักประสานผมประสานได้หมดแหละทุก ผมไม่มีพรรคมีแต่พวกสาม ผมเป็นคนเปิดกว้างรับความคิดของคนต่างๆอย่างเช่นในกรณีคนรุ่นใหม่นะครับอาจารย์ครับคนลุยเมืองต่างๆอย่างเงี้ย
ฮะฮะ ค่ะ
ผมถึงบอกว่า ถ้าเลือกอัศวินแล้วเนี่ยมันจะต่อไปได้ดีผมเปิดกว้างทุกอย่างเลยนะครับเลือกอัศวินไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ งั้นถามหนูว่า
ได้ค่ะ
หนูคิดว่าหนูตัดสินใจถูกไหม <coughs> ที่มาร่วมทีมงานกับทีมคุณอัศวิน
คิดว่าตัดสินใจถูกค่ะ
เพราะ
เพราะท่านเคยรับฟังหนูมาก่อน และหนูก็คิดว่าหนูจะสามารถเอาปัญหาของวัยรุ่นที่เจอเนี่ยมาบอกท่านได้เพื่อพัฒนาต่อค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะช่วงสุดท้าย คุณอัศวินจะมีอะไรจะพูดกับคุณผู้ชมที่จะฝากเอาไว้ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งครับ
ครับก็ ถ้าคิดว่า อยากจะได้นักปฏิบัติพูดจริงทำจริงปฏิบัติจริงไม่ใช่เขียนนโยบายเลิศหรูแล้วก็ไม่ทำ ผมเนี่ยนโยบายใครเขียนไว้สวยหรูต่างๆเนี่ยผมจดจำเขาเอามาแล้วก็มาสู่การปฏิบัติเลือกอัศวินเบอร์หกนะครับเบอร์หกนี่นี่นี่เบอร์หกนี่เลือกเถอะ บ้านเมืองจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะ
เอาละค่ะ ฟังแล้วนะคะก็รู้ว่า คุณอัศวินนั้นได้ทำอะไรมาหลายอย่างแล้วก็เชื่อว่าคงจะมีสิ่งที่ค้างๆที่อยากจะทำต่อจึงใช้คำว่ากรุงเทพจะต้องไปต่อ เหมือนกับที่เป็นแนวความคิดเอาไว้ว่า พัฒนาสิ่งใหม่ แล้วก็ ใส่ใจสิ่งเดิม และเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อในสิ่งนี้โดยดูจากผลงานที่ผ่านมาก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะคะ ว่า <coughs> อยากจะให้ผู้ว่าคนนี้ไปต่อหรือเปล่านะคะ